สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ เราก็อยู่กับในเกม Mine Survival เหมือนเดิมนะครับ ก็มีคนคนหนึ่งนะครับ ส่งมาบอกผมเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบ จะมีอะไรก็มาดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ แล้วก็เป็นประตูถ้ำนะครับ ที่ผมเคยให้ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะครับ ผมแล้วเขาก็ได้เขียนมาว่าถ้าไม่เข้าไปมันจะเกมจะไม่เริ่มต่อหรือว่าอะไรนี่แหละครับผม ผมก็พยายามหาแล้วนะครับผม แต่ผมมันค้าไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็ผมเริ่มวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับ อ้อ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างที่ผมสร้างมาหายหมดเลยนะครับ นี่ก็คือผมมานั่งเล่นใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมไปเล่นนอกรอบมาเนาะ ผมก็เลยทำอะไรไว้อย่าง ผมก็จุกอย่างเงี้ย ทุกคืนเลย ก็เดี๋ยวค่อยดู อี พี หน้าเลยกันนะครับ ว่าผมจะได้ไปในอุโมงค์นั้นหรือว่าประตูถ้ำนั้นหรือไม่ เพราะผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ผมจะไม่หาข้อมูลด้วยนะ ผมจะไม่หาข้อมูลด้วย แล้วผมก็ลองเอา pickaxe ไปเช็คแล้ว มันก็ไม่ได้อะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีว่ามันต้องใช้อะไร หรือว่ามันต้องใช้ไอ้ปืนที่มันเหมือนในตัวขุดเจาะหรือว่าอะไรแบบนั้นช่วยบอกผมทีนะ ถ้าใครรู้นะครับผม ก็ผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้คือผมเล่นใหม่นะครับ ที่ทุกคนเห็นมีแคมป์ไฟอยู่เต็มไปหมดเลยก็นั่นแหละครับ ผมเล่นใหม่เนาะ ผมเล่นไปชั่วโมงกว่าๆเลยนะ ไม่ใช่ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งเลยแหละ แล้วผมก็มาเนาะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมสร้างอะไรไปหลายอย่างเลยเนาะ เพราะว่ามันต้องไปเล่นนอกรอบอะ ถ้าให้ผมไปเล่นใหม่ก็เดี๋ยวกลัวว่าทุกคนจะเบื่อเอา เพราะว่าผมเล่นใหม่อยู่นั่นแหละ ผมก็เลยอ่าเริ่ม เริ่มใหม่แบบไม่ต้องอัดแล้วก็มาต่อวันที่ ยี่สิบ เลย ซึ่งว่าวันที่ ยี่สิบ นี้ผมยังไม่เห็นทีนะ ว่าตอนกลางคืนมีอะไร อ๋อ แล้วก็แมปที่แล้วผมไม่ได้ตายนะ ผมอัดคลิปไว้แล้วด้วย แต่ว่าคลิปของผมมันหาย ก็นั่นผมก็ไม่ได้เอามาลงอ่ะ ผมตัดเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาลง มันหาย มันมีปัญหาหลายอย่างมาก อันนี้ผมก็มาหาทรัพยากรเนาะ ทุกคนจะเห็นว่าผมเก็บแต่ถ่านเนาะ เพราะว่าผมจะมาทำแคมป์ไฟแล้วก็นั่นแหละครับ เอามาวางให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบมืดๆเนาะ เวลาผมบ้านแตกผมได้วิ่งมาเนาะ ผมก็คิดไว้อย่างนี้ เพราะว่าแมปที่แล้วอ่ะ ผมเจออะไรผมรู้เลยนะ อันนี้ก็มาอัดให้ดูนะ ผมบอกเลยนะ แมปที่แล้วอ่ะ บ้านผมเละหมดเลย คือบ้านผมเละไม่เหลือเลยอ่ะ มันทำลายบ้านผมจนเละเลยนะ แมปที่แล้ว ซึ่งมันก็คลิปหายผมไม่ได้เอามาให้ดูผมเสียดายมากเลย คือผมได้อะไรใหญ่ๆอย่างมาเลยนะ อย่างเช่นป้อมฮิวสักหกเจ็ดป้อมอะไรอย่างเงี้ย ผมสร้างมาแล้วนะ แต่ว่าผมแบบบ้านพังก่อนก่อนที่จะได้ใช้อะครับ เนาะ ผมว่านั่นแหละ ก็ขุดไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าแมปนี้พอผมเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่รู้สึกว่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ เรื่องอาหารอะไรพวกนี้ผมจะเริ่มไม่มีห่วงอะไรนะ ผมก็จะตายน้อยลงเพราะว่ามีเกราะช่วยนะ แล้วก็เนื่องจากผมรู้ skill การเล่นของผมแล้วคือการวิ่งทั่ว map นะ <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าผมกากอะไรอย่างนี้ก็ตามสบายหรือว่าผมกลัวก็ได้นะ ตามสบายเลย แต่ผมไม่ได้กลัวนะ มัน มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมได้หาทรัพยากรไปด้วยเลยไง ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งออก ก็เห็นไหมครับ เวลาตอนกลางคืนผมยังไปขุดแร่ได้อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลของคนดูคนนั้นด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าวันที่ยี่สิบผมอยู่ที่บ้านก็คงจะตายอย่างเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าซอมบี้มันมาเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่าวันหลังๆนี้มาเยอะกว่านี้แน่ๆ ถ้าใครรู้ข้อมูลอะไรก็สามารถแบ่งปันความรู้กันได้นะครับผม พวกผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ค่อนข้างนานแล้วเนาะ ก็ประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วอะ ผมเล่นแค่ห้าวันแล้วผมก็ลบทิ้งอะ ใครมีประสบการณ์หรือว่าข้อมูลดีๆก็มาแบ่งกันได้นะครับ ไม่ได้ห่วง นี่ก็ผมก็เล่นอย่างนี้นะ คือเทคนิคผมก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ จะโดนไล่โดนตบบ้างแต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยจนเช้านะครับผม เนี่ยผมอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปเลยผมจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวห้ามคนดูขอมาว่าให้อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวผมจะจัดให้ครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้เท่านั้นนะ ที่จะรู้ว่าต้องขออะไรนะครับ แล้วผมก็ขุดไปของผมเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรมาก ผมก็วิ่งกลับบ้านเนาะ เพราะว่าปวดอึ ก็เลยวิ่งกลับบ้านไปอึก่อน แล้วเก็บของอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้ใช้ ช่วงนี้ปัญหาเรื่องน้ำก็จะไม่ค่อยมีนะครับผม เพราะว่าผมตุนไว้ แล้วก็ดาบของผมมันก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้อยู่ แรงเท่าๆกับดาบเพชรเลยก็ว่าได้ ก็นั่นนะครับ ไอ้นี่ผมปล่อยเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่กลัวบ้านพังด้วยนะ ผมปล่อยเลยนะ ถ้าทุกคนดูจากเวลาข้างบนนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นสองชั่วโมงแล้ว ใช่ ผมเล่นมานานมาก คือสองชั่วโมงเนี่ยคือผมเล่นอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็มืดนะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือแลกเปลี่ยนความรู้ได้นะ อย่า ถ้ามีความรู้จะมาบอกอะไรผมก็บอกได้เลยนะครับ อันนี้ผมว่า ผมว่าต้องไปปล้นอะไรของคนป่าซะหน่อย ผมเห็นธงมันน่าขุดมาก เดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีนะ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูด้วยว่าผมใช้วิธีอะไร ตอนนี้ผมดูทรัพยากรของผมนะ ที่ผมขุดรัวๆ นี่นะครับ อาหารเรื่องน้ำนี่ผมชิวๆเลยนะ เพราะว่าพอเราอยู่ที่โล่งเราไม่ได้อยู่ที่แคบอะ มันจุกได้ง่ายมากเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเล่นยังไง เขาน่าจะสร้างป้อมแล้วก็อะไรอย่างนั้น แต่ว่าผมเลือกที่จะวิ่งแล้วก็หาแร่ไปด้วยเลยนะครับ ผมเจอแร่ตรงไหนสังเกตได้เลยครับว่าผมจะหยุดแล้วก็ฟาร์มก่อน ส่วนแร่สีเขียวกับสีแดงนี่ผมจะไม่ค่อยฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่เต็มคลังผมแล้วเนาะ อันนี้ผมก็ไล่ ตอนแรกอะ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ผมมีเงินอยู่ สี่ห้าพัน นะ ที่ผมมาแคมป์อยู่ที่ ตรงที่ผมสร้าง แต่ว่าแบบพอวันที่ยี่สิบ พอจะขึ้นวันที่ยี่สิบ มันมีตัวใหญ่มาพังบ้านผมนะ ผมก็เลยต้องรีบออกนะ ผมก็เลยมาอยู่สภาพแบบนี้เลยที่คนเห็นเลย วันที่ยี่สิบสี่ก็คงจะไม่มีอะไรก็เป็นการฟาร์มพวกนี้แหละครับ ส่วนใครที่รู้มีข้อมูลการลงถ้ำอะไรพวกนี้ก็สามารถบอกผมได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าต้องลงยังไงแบบไหน ก็สามารถบอกของที่ต้องเตรียมได้นะ ผมจะไม่ดูคนอื่นด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมจะไม่ดูคนอื่น ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ช่วยบอกผมกันด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ นี่ก็ฟาร์มกันนะ อันนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมตายผมก็ไม่เล่นแล้วนะครับ ผมจะไปหาเกมอื่นเล่นแล้วนะครับ อันนี้คือผมก็ฟาร์มไปเรื่อยเนาะ ไม่มีอะไรมาก ก็ซอมบี้ตัวใหญ่ผมก็สงสัยว่ามาจากไหนกันนักหนา เยอะมากๆอ่ะ เนี่ยดูอะครับ สำหรับผมแล้วถือว่าเยอะมากเนี่ยผมลองเช็คดูแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ครับ มันขึ้นว่าต้องใช้อะไรที่ดีกว่านี้อะไรสักอย่างนึงนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาถึงขนาดนี้เนาะ เล่นมาถึงขนาดนี้ได้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคนดูที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ